สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha สองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะสนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะวันนี้เป็นผ้าห้าตะโกโทยกดอกนะคะมาชมผ้าผืนแรกค่ะ เป็นผ้าตะกอทอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ สีเทาๆนะคะมีหน้านางชายครุยค่ะ หน้านางแบบนี้นะคะ เป็นผ้าเชิงบนล่างค่ะมีหน้านางชายครุยนะคะ สนใจทักมาค่ะผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะกอทอยกดอก เม็ดพริกไทยค่ะ เชิงช้างนะคะเชิงช้างข้างบนนะคะแบบนี้ ช้างด้านล่างนะคะเป็นผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ เป็นห้าตะโกโทยกดอกมีหน้านางชายครุยนะคะหน้านางแบบนี้ ดูลายชัดๆนะคะผ้าผืนนี้ เครือไม่ใช่สีดำนะคะผ้าเลยเหลือบสีนะคะ นี่ค่ะ เหลือบสีแบบนี้นะคะ ขาว เป็นสี เหลืองกับชมพูนะคะกลืนกันเลยค่ะ ห้าตะกอทอยกดอกนะคะเม็ดพริกไทยมีหน้านางชายครุยค่ะ สามพันสามร้อย บาทค่ะ ผ้าเชิงช้างนะคะ ราคาพิเศษนะคะอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะกอโทยกดอก เม็ดพริกไทยนะคะ เป็นผ้าเชิงบนล่างค่ะ มีหน้านางนะคะหน้านางเป็นแบบนี้ หน้านางนะคะ ชายครุยค่ะ โทนสีงาช้างนะคะ เป็นลายสีเหลืองทองนะคะกับสีงาช้างนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะกอโทยกดอกนะคะเม็ดมะยมค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ ลายแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าเชิงบนล่างนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ คืนนี้โทยกดอกเม็ดมะยมนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะ อันนี้ เป็นท้องผ้าเป็นสีงาช้างนะคะแดงค่ะ สีแดงมัดลายสีแดงนะคะมัดหมี่ นะคะมีหน้านางชายครุยค่ะ ของผ้าสีงาช้างนะคะ สนใจทักมาค่ะ สามพันสามร้อย บาทค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะกอทอยกดอกนะคะ เม็ดพริกไทยค่ะ ลายดอกไม้สวยๆนะคะ สีหวานๆแบบนี้ค่ะ หน้านางนะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้สวยๆค่ะเป็นผ้าเชิงบนล่างนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ สีชมพูสวยหวานนะคะ หน้านางแบบนี้ก็สวยนะคะ สนใจทักมานะคะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาท ราคานี้ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สีหวานหวานนะคะ ชมพูหวานหวาน ผืนต่อไปค่ะ โทนหวานนะคะ วันนี้เยอะเลย ผ้าตะกอทอยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วค่ะ เชิงบนล่างมีหน้านางชายครุยค่ะ มัดหมี่ลายก้นหอยแบบนี้ค่ะ หน้านางนะคะ อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนค่ะ พัดลมเสียงดังนิดนึง นะคะ อากาศร้อนมากค่ะ ห้าตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางชายคลุยนะคะผ้าโทนหวานหวานมากค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าโทนหวานนะคะอันนี้ออกแดงๆนะคะสีขาวกับสีแดงนะคะเป็นห้าตะโกโทยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะ ลายเล็กๆนะคะลายเล็กๆแบบนี้ เหมือนลายดาวกระจายค่ะ มีหน้านางชายคลุยนะคะ หน้านางนะคะ เป็นผ้าเชิงบนล่างค่ะมีหน้านางชายคลุยค่ะ หน้านางก็สวยนะคะ สนใจทักมาค่ะ สามพันสามร้อย บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรี พื้นต่อไปค่ะ เป็นผ้าห้าตะโกนะคะ โทยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะ ม่วงอ่อนๆแบบนี้นะคะสมปักปูมชายคลุยค่ะ ผ้าเชิงบนล่างค่ะ ปูมแบบนี้นะคะ ผืนนี้เป็นม่วงอ่อนๆนะคะม่วงอ่อนๆ สนใจทักมาค่ะ สามพัน สามร้อย บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผืนนี้ก็ม่วงอีกผืนหนึ่ง ห้าตะโกทอยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะ มีหน้านางชายคลุยนะคะหน้านาง สองชั้นด้วยค่ะ หน้านางสองชั้นแบบนี้นะคะ ผืนนี้หน้านางสองชั้น ม่วงแต่หน้านางชมพูนะคะเป็นหน้านางสองชั้น หน้านางสวยนะคะถ้าเอามาโทเป็นยอดหน้านางก็ยิ่งสวยนะคะชมพูทั้งหมดน่าจะสวย สีชมพูสวยๆค่ะ ม่วงกับชมพูนะคะ เป็นผ้าห้าตะโกโทยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะ หน้านางนะคะ สนใจทักมาค่ะ สามพันสามร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีผืนนี้อาบน้ำยาแล้วนะคะหน้านางสองชั้น สนใจทักมาค่ะ ถ้าอาบน้ำยาแล้วจะลื่นนิดนึงนะคะ นิ่มลื่นนะคะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ